ขับรถนะครับ เอาเลยครับอีฟเอาเลย เอาเลยครับ
ผมต้องไปปล่อยตรงนู้นนะครับ คุณไปดูได้ไหมครับ
ไปครับเดี๋ยวผมซ้อนหลังตัวเอง
เดิน
เออเดี๋ยวผมเดินก็ได้โอ้ย
ตอนไปปล่อยมือก่อน
นะครับผมนะครับนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้นะครับอีฟเขาจะไปปล่อยตรงนี้นะครับผมจะซูมไปเลยนี่ ไว้ซูมครับเผื่อเห็นนะครับดูเห็นไหมอีฟไปเลยไป นะครับท่านผู้ชมดูดูดู ปล่อยเลยปล่อยเลย พี่ไอ้เพื่อนนี่ว่า เฮีย ฟาเนี่ย หมูมัดดาดา อย่าครับอย่าครับดูดิ พอแล้ว แล้วก็วิ่งหนีสิครับ มีคนเรียกมีคนเรียกมีคนเรียก